สาวซิวนะ ตัดภาพมาวันนี้ข้างนอกบาดนี่ ว่าสิแล้วบ่แล้วจักเทื่อ ไว้แล้ว ข่อยหิวข้าวเลยได้พ่อเอ้ย
พอแล้วบ่
เลย
โอเคซะเนาะ เดี๋ยววุ้นสิมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาบาดนี้ก็ต่อจากคลิปตัวเมื่อวานนี่เด้อ ที่ทาสีพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่ตลาดเรียบร้อยแล้ว บาดนี้พี่น้องเอ้ย ทางน้องวินเนอร์ก็ถ่าแม่ให้อยากกินข้าวอยู่ลูก
เลย
สบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่เอาน้ำให้กินนะเมื่อกี้นี่
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากระต้อนดูพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเห็นคันบ่อุ้มก็บ่ได้
มันจื้อแล้วบาดนี้เนาะ
จื้อแล้ว ตูดตูดอยู่ทางนี้ <laughs> เอา อึบอึบ สู้สู้สู้ๆ ยืดขึ้นอีก โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังขมุกขมุมกับช่างสี ช่างจำเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ช่างจำเป็น ช่างพ่อกระเทิน
โอ้ย โดย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สีเหลือจากทาเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
กับห้องน้ำกับบ่าวบุญยังบ่แล้วเนาะ ห้องน้ำนี่ก็ประมาณ 6 ปีพี่น้องเอ้ย
โดย ห้องน้ำสิเฮ็ดก่อนเนาะ
เป็นน้ำพักน้ำแรงของบ่าวบุญที่เงินเดือนทางเซลแมนเนาะ จากบริษัทเพิ่นก็เก็บหาเก็บชิปก็มาสร้างห้องน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยยังบ่ทาสีเนาะ ข้างในพี่น้องก็เลยสีเหลือจากเฮือน ลองมาทามันก่อนพี่น้องเนาะ
โดย
ทางบุญก็ได้
เป็นอยู่บ่
โอ้ย ส่ำนี้
บ่รอด
มีเหรอ จะไม่เป็น
พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อบุญทาสี แมงนิวก็สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ พี่น้อง
อันนี้เป็นสีห้องพื้นเด้อ บ่แม่นสีแท้
โดย เป็นสีห้องพื้น
สีห้องพื้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
ลงห้องพื้นก่อน
ก็ยังพอดีงามนะ
จะต้องลูบใส่กระถางก่อนติพ่อ พอเห็นเพิ่นเฮ็ด
เห็นไหม
ลูบถูไปถูมาใส่กระถางนั่น ถูบ่แม่น ถูลูดขึ้นสิเลย เจ้าบ่ต้องเงี่ยง
ไปนะ
เออ แม่น
มันย้อนยังจะเห็นอันนี้
เอามันบ่ย่อย
เออ โอ้ มีเมียก็ดีอย่างนี้นะพี่น้อง
<laughs>
บ่ได้คอยบอกกันพี่น้องเลย
ปานนั้นว่าแต่เมียงูพี่น้องเลยเนาะ
อ้าว บอกเขาว่าตัวไหนนี่
เพิ่นเอง เพิ่นนั่นแหละงูเองเพิ่น <laughs> ยังได้ให้เมียบอกอยู่
<laughs> ตอนนี้บริไปทางใดเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะอยู่ ปัวแปลง เฮือนซ่านเนาะ
โดย
พอเติมเล็กน้อยพี่น้อง
กันสิป้าไว้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
งาน
มีแต่หาเห็นบ่เห็นนะ
โอ้
พูดแล้วว่าบัดนี้เป็นหยัง
จุ่ม
เสื้อเมียหรอบ่
จุ่มไรหมด
บ่เจ้าบ่ต้องนั่นมันเจ้าต้องคือเฮ็ดคือข่อยบอกกินนี่เจ้าต้องดูดก่อน
แต่ใจห้อนไปทาสีเนาะ
มันจังบ่อยาก
ใจเย็นทาสี
โอ้ฉันเพิ่นได้สิเป็นนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะฉันได้สิเป็นสร้าง บ่แม่นสร้างคือเจ้านะ ได้ซ้ำนี้แหละ
โอ้ประมาณข่อยวงแน่ห้องน่ะ ครับพี่น้องวงแน่พี่น้องเลย
เอ้
ห้องไหนวงแน่
ยพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็เป็นห้องที่พอบุญท่าแล้วทางนี้ก็เนาะโอ
ยังบ่แล้วมีห้องเพื่อนซื้อ
้ โดยเอ้าข่อยก็ท่านได้เว้าเนาะ
แต่ว่าทางคุณท่าแล้วเห็นบ่
ทาห้องพื้นแล้ว ทาห้องพื้นพี่น้องเป็นจังไดเนียบอยู่บ่ สร้างพอกระเทินพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างจำเป็น
ตามจะเป็นเจ้าบ่ให้กำลังใจข่อยกว่า
โดย
ให้ ทางงามจังที่คืออยู่แต่ใจถ้ามีคนย่องคนส้มนี่มันสิรู้สึกว่า ชุ่มชื่นได้เป็นดอกชุ่มใจมีแรง
มีแรง บันดาลใจอันเฮ็ดบ่
อันนี้หมู่ว่าเฮาสร้างจะเป็นสร้างพ่อกระเทิน
โดยสู้ๆสะพอบุญโอ้งามเด้อ
คืออะไรเนาะสิมีแห้งสูงต่ออยู่
<laughs>
เมื่อไรพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮ็ดไปห
โอ้
มูบ่ใส่เมื่อไรสำหรับข่อย
งามเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่งามก็ว่างาม
เนียบเลย สม่ำเสมอการคู่นุข้างนึก
เอาห้องพื้นเท้า
เอาข่อยย่องอยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยจังบ่ค่อยได้อยู่ร่วมกัน
ถ้าเองไหมจ๊ะ
อยู่ร่วมกันยามไรอะไร ใส่กันตลอด คือได้โอ้เป็นเส้นเป็นสายอยู่เนาะ
เอายังไม่รูปเขา
บอกข่อยก็เป็นเส้นเป็นสายนี่
เป็นสีเป็นทรายหรือว่าถ้าเอาเป็นไหน
บอกข่อยย่องก็เว้าอีก
เขาหมายเป็นสีเป็นทรายทาสี
บัดย่องก็เว้าอีกตะลุงไงเนาะ บ่ย่องก็เว้าอีก
คือพายุสิมันเนาะ
แม่นมืดฝนพี่น้องเนาะมืดฟ้ามืดฝน
มื้อนี้ถ้าห้องพื้นก่อนพี่น้องเอ้ย
ให้มันแห้งก่อนเนาะ
มื้ออื่ นถึงทาสีแท้
มื้ออื่นเจ้ามาสานต่ออีกเด้อบ่แม่นสิป้าให้พวกแขกเฮ็ดต่อไร
สารต่ออยู่
ตอนเช้าเด้พ่อ
ตอนเช้าก็มาอยู่ตอนเช้า
โดยต้องตื่นแต่เช้าเด้อ
ตอน มื้อเช้าจะไปซื้อเครื่องได้
โอ้ลืม
ซื้อเครื่องพวก
มื้อใดสิได้ทาบัด
บ่ก็บ่ยากหรอกสีเฮาอยู่มันทามันบ่แห้งเนาะ
โดย
ถ้าทำว่างๆเอาทาก็ได้
เพราะว่ามื้ออื่นต้องได้ออกไปซื้อเครื่องซื้อของเตรียมไว้พี่น้องเลยเนาะ เพราะว่ามา
ซื้อหมองไม้ออกตอบป่ะ
โดยมังไม้มักตอก
ก็พวกอาหารการกินเนาะ
โดย เป็นข้าวต้มขนมน้ำวงน้ำหวานพี่น้องเลยเนาะ
โดย
คนแหละถ้ารอติดตามชม คลิปต่อไปพี่น้องเลยเนาะ มือ ฮือเนาะพอเนาะ
ทำเวียนง่ายหรอกเฮ็ดพ่ออยู่พ่อเป็นพิธี
โดย
เนาะ
ก็ถือว่าทำบุญนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะทำบุญเฮือนเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่บ่ได้นอนหลายปี
มีหน่อยเขาก็ทำน้อยมีหลายก็เฮ็ดหลาย
โดย
ตามใจเฮาจำแห้งกำลังเฮามี เพราะว่าใจเฮาอยากเฮ็ดบุญอยู่แล้ว จังไดก็ต้องได้บุญอยู่แล้วบ่ที่ว่าน้อยว่าหลายพี่น้องเนาะ
โดย แม่น
ขอพี่นึงว่าใจเฮาอยากเฮ็ด
คือเพิ่นเว้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดบุญบ่หาเฮ็ดอยู่วัดเนาะ บ่จำเป็นต้องไปวัดพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็เฮ็ดได้เนาะ ไปแล้วนะบ่มืดฟ้ามืดฝนมาได้ได้
เออแป๊บนึง
<laughs>
พามันแล้วห้องไหนกันแล้วมือข้างนอกข้างนอก
โดย
โอเคค่าแล้วข้างนอกเนาะ
ยัง
นะ
ทางห้องพื้นตะกี้จะซื้อ
ทางพื้นซื้อวะ
เด้พี่น้องเอ้ยเนาะแม่นแต่ห้องพื้นตั้งแต่เฮาอั่นทาในเฮือนตอนนั้นเด้พอ
ปีที่แล้ววะ ปีที่แล้วว่าทาสีเฮือนเอาคนละ
โดย
เห็นปะ
ใกล้แล้วบ่ ไว้ได้ฝนตกแล้วน้องวินเนอร์ก็ให้อยู่กับเอ้ยนิวพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางเฮือนพู้น
เสียงรถไฟ เสียงว่าติดติดติดซ้ำซาก
โอ้ตารถไผเด้ใหญ่ๆมาบาดนี่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้คือเห็นแวบๆแม่นป้าบอกว่าลุงบอก
ปากลุงบ่
โอ
ลุงกับมาบ่
้ ลุงก็มา พี่น้องเอ้ย
โอ้พุทธมาเฮ็ดพระเขาตอนเฮาจัก
<laughs> ป้าตัว แม่นหยังเด้บาด ไปเบิ่งแม่พ่อ
เฮ้ย
จักสิขี่หยังมา
ฮะ ขี่ยืนบ่
เห็นข่าวแวบๆพี่น้องเอ้ย
ขี่ยืนบ่ ซื้อยืนใหม่จัก
จักสิแม่นหยัง
ฮะเฮ้ย
ตีดตีดอีกแล้ว
ตีตีอีกบ่
ตีดตีดอีก
ไอ้อย่างนี้บาดนี่ตกใจเด้
<laughs>
พี่น้องเลย อ๋อ
ตีดตีดอีกนี่ออกมาไว้ได้
บ่
ไปเบิ่งได้ข่อย
ไอ้
จะเพิ่นเอาหยังมาฮะ
ทันหมู่เลยติ
บ่ทันหมู่แล้วไว้ได้
เอาอยู่นะสิยอมชี้ให้นี่
สีขาวอีกได้ข่อยเห็นขาวแม่บๆด้วย
นะ
ขาวแม่บๆด้วย
เอาแม็กบ่
แม่น ผุดมาเลยได้ไว้ได้
ฮะ
โอ้
นี่
น้องสั้นเลยพี่น้องไปทางนี้ก็ได้
นะ
โอ้ มาเลยผู้ จังพ่อสบายดี
มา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 ซอยแน่ ซอยแน่ซอยแน่
มาซอยแน่เพิ่นว่า จังพ่อเขาว่าขาวแม่แม่มาแม่น่าใส่เสื้อขาวเต่าเอ้ย
พอ
<laughs> มือหามือโพนใส่เสื้อขาวมาเด้อเต้ นอนอยู่ในเฮือนน่ะดิ น่ะขนเครื่องขนของออกมา ดิ ไว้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 พ่อไว้ไว้
อ่ะ สั่งกันไว้บ่งามแล้ว
<laughs>
อาชีเนาะ
โอ้
โอเคสิแล้วแล้วบาดนี้เนาะผมมีแต่มือ
ลวดลวดลวดไปกับพ่อแล้วพี่น้องเลยเนาะ
โอ้บ่งามมาสร้างมาทำมาโทษทางซีแล้วเนาะ
<laughs>
อย่างนี้มันพี่น้องเลย
งาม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 เถาเอ้ย
กดสิห้าเดี๋ยวนิ้วเลยพี่น้องเด้อ
งามเถางาม
เห็นบอกไฟมันเป็นการอันนี้ เห็นเป็นทางสีมันต้องเย็นเย็นคอย
โดย ซิวเกิน <laughs> จังพอแล้วจังนานแล้ว
เคย อยู่บ้านนาไงมาด้วยกันความทุกข์ความยากผูกพัน
ไปไหน
ช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง ไปพี่น้องเลยเนาะเพียงพอสนิทพอมือเริ่มต้นใหม่เนาะ
จักมือไหน
<laughs>
<laughs>
โอเค
ไป ไปเบิ่งผุนเล่ายังมาผู้ พอได้นะสาวซิวนะ ตัดภาพมาวันนี้ข้างนอกบาทนี่ว่าสิแล้วบ่แล้วจักเทื่อ ไว้แล้วขอหิวข้าวเลยได้พอเอ้ย
ต่อแล้วบ่
เลย
โอเคซะเนาะ เดี๋ยววุ้นสิ ออกไปหน้าอะไรอยู่ เดี๋ยวไปปู สิออกไปหน้าน้องไปบนเพิ่นอีกพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ต่อกับคลิปนี้เลยเนาะ พอดีสิไปเบิ่งทาง น้ำเนาะ
โดย
ทางเกิดเพิ่นว่าจะเบิ่งน้ำมันเนาะเนี่ยเห็นว่าเราเป่งน้ำแล้วมัน ขึ้นมาแต่น้ำบาดาลขึ้นมาได้สามหาบเนาะหรือประมาณ6 คุกนี่พี่น้องเลยเนาะ6 ถังมันเบิด
โดย ว่าง่ายๆกะ เพิ่นทางตื้นเนาะทางตื้นน่ะน้ำเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่นมันลงบ่เลิกแต่สิไปเบิ่งทางให้น้องเพิ่นก่อน
โอ้โดยโดย
เนาะ แล้วก็ไปเบิ่งทางเฮือนซานเพิ่นนำแน่เนาะ
โดย
ไปจ้ะพี่น้องเลยเนาะไป จบ โจะเพียงสนิทก่อนแล้วจะไปต่อหน้าน้องไปบุญเพิ่นเนาะ
โดยบายบายสบายดีเด้
ไปพี่น้องเนาะ <laughs> ทาสีอีกก่อนพี่น้องเลยเนาะสีสร้างจำเป็นมื้อนี้เนาะเมียคุ้มเมียคุ้มเมียคุ้ม
อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย <laughs> บอกแล้วจะเถียงเมีย
โอ้มันลายมาเห็นบ่จะสู้ไปว่าเนี่ย
โดยโดยไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องเนาะตัดภาพมาบัดนี้ก็ต่อจากคลิปตัวเมื่อวานนี่เด้อที่ทาสีพี่น้องเลยเนาะ
เลยใช่
มาแต่ตลาดเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางน้องวินเนอร์ก็ทาแม่ให้กินข้าวอยู่ลูก
เล ยสบายดีล่ะ เลย
สบายด
สวัสดีครีับ
สวัสดีครับ
ออกอยู่เอาน้ำให้กินนะเมื่อกี้นี่
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากระต้อนดูพี่น้องเลยเนาะถ้าเห็นคันบ่อุ้มก็บ่ได้
มันจื้อแล้วบัดนี้เนาะ
ติดแล้วเดี๋ยวนี้จื้อแล้วบ่
จื้อแล้ว
ให้ป้าขนเครื่องไป
โอ้แดดช่ำบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เบียร์นี่บ่แม่นได้พี่น้องเลย
เบียร์นี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นเบียร์ของทางป้าเชอกับลุงจันติดรถเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิไปส่งอยู่ห้านค้าแล้วก็สิเอาเบียร์มาขายอยู่ห้านนั่นแหละเนาะ
ล้างเป่า เลยเพิ่นไปซื้อเครื่อง
ก็เลยติดรถเพิ่นไปเลยยืมรถเพิ่นไปซื้อเครื่องซื้อของคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ
เลย มา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อตอนสวยๆแหน่จักหน่อยมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ไปหาซื้อเครื่องซื้อของมักไม้มักตอก กาเกียมสิเฮ็ด ผ้าขาวผ้าน้ำ ถวายทาง ยาคูเนาะ เพื่อ
เพื่อนกับแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ด เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ สิขึ้นไปอยู่เฮือนใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะสิไปรับไปนอน ก็เฮ็ดทางพระขาวพระน้ำทางถวายทางยาคูบาอาจารย์เพิ่นก่อนเนาะ ใส่บาตรจาดน้ำบาตรบ่ได้ใส่เนาะมีแต่หยาดน้ำเนาะ
ใส่อยู่แล้วว่า
บาตรก็ใส่บ่
โดยคือว่าแม่ตุ้ยว่าใส่บาตรพร้อม เฮ็ดเพื่อนลุงจันทร์ตอนนั้นแหละ
ใส่บาตรบ่
ก็เพิ่นว่าใส่แม่น
โดย
คันสิว่าให้บุญว่าเนาะมันก็จะต้องใส่บาตรนำ
ใส่บาตรน้ำเนาะ
โดย
โดยโอเคเนาะใส่บาตรจาดน้ำพี่น้องเอ้ยเพื่อให้ เจ้ากรรมนายเวรเนาะ
นี่เลย
โอ้เบือนลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ บืนไปใช้ลูก
บ่ได้อยู่ซื่อๆ อืม
ฮะ
อืมว่ะ
บืนไปใช้
ฮะ ไปให้ป้าป้าแดดได้หนู
แดดช่ำบัดนี้เนาะ
ไปให้พ่อขนเครื่องไปซะเนาะ
มาพอคนเครื่องก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คนเครื่องไปไว้ก่อนมีทั้งหมักไหม้หมักตอกพี่น้องเอ้ยหมักไหม้เก้าอย่างเนาะ แล้วก็ ซี้นหมูซี้นงัวซี้นควายพี่น้องเอ้ย ซื้ออยู่ตลาด
ไม่บ่ค่อยได้ปานใดช่วงนี้เนาะดอกไม้ก็บ่ค่อยมีเพิ่นว่า ถามเพิ่นก็ไม้แพงพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยเอามา
ดู มันฤดูเพิ่นพี่น้องเอ้ย อึบอึบ อึบอึบ
เป็นแล้วติ นี่หมด
อึบอึบ
ว่าแล้ว
ใช่
น้อย
อึบอึบ
กะว่าดีเลยบ่เป็นไปจังได้มีถุงมีเชือนหัวบ่เป็นได้พูดหมด
อึบอึบ
จะไปถูก
บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง แม่เฒ่ากำลังค้นคว้าเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยว่าถูก
จดเบิ่ง
หาตามที่เพิ่นสั่งมาอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะหมักไม้หมักตอกครบหมดอยู่บ่ ดื้อเบิ่งเด้อแม่ตุ้ยเด้อ เนาะ
เดี๋ยว บ่เบิดก็ชื่อได้ชำมีนี่แล้ว
โดย
ชำมี
ซื้ออย่างละหน่อยละหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ย่างหน่อยหน่อยพอได้ครบมันครบ
หามันครบ
ครบน้ำปลาข้าวปลาน้ำ
แต่ว่ามันหลายอย่างบัดนี้เพื่อสิครบบัดนี้พี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้หลาย
นั่นแล้ว
<laughs> มีหมักไม้หมักตอกเนาะซี้นหมู ซี้นงัวซี้นควาย
<laughs>
เนาะ พอสิบ่ให้ครบก็ มันก็จะน้อยหนึ่งพี่น้องเนาะอยากให้มันครบในพระเขาพระน้ำเพิ่นนี่แหละเนาะ
นั่นแล้วมันพาข้าวพาน้ำให้มันไล่ครบ ครูจ้าเฮ็ดให้
โดย เนาะเอาสบายดีเด้อแม่ตุ้ยเด้อ
สบายดีสบายดี
บอกป้าลุงเพิ่นแหน่ บอกเป็นตู้เพิ่นแหน่
แม่ตู้เอ้ยมาเด้อมาเฮ็ดผ้าขาวนะแม่น้องนิวเลยเด้อ
<laughs>
มื้ออื่นแม่น้องนิวเช็ดผ้าขาวให้ยาคูขึ้นมาเฮือนเพิ่น
โดย
แต่งผ้าขาวผ้าน้ำให้เพิ่นเอายาคูขึ้นมาฉันมื้ออื่นมาตักบาตร
โดย โดย
มื้ออื่นเช้า
มื้อเช้าเนาะ
แม่ตู้ ใหญ่เมืองนอกก็มานี่เด้อ <laughs>
สิได้ย้ายไปอยู่น้ำลูกอยู่บ่เจ้ากะสิไปอยู่บ่
เที่ยวไปเที่ยวมานี่แล้วเฮือนครัวยังบ่มี เนาะ
ไปปลุกตูบเอาอยู่พุ่นเนาะ
เออเฮือนครัวบ่มีสิไปหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำใช้ เที่ยวไปเที่ยวมานี่แหล้วอยู่พี่กา
ให้เราออกกำลังกายเอามาหนึ่งข่าวพี่แล้วก็เมื่อกี้พูด
มาเช้ามาเนี่ยกะ
ย่างเนี่ย
ตอนแรงมาเนี่ยกะ ตอนเช้ามาหนึ่งข้าวหนึ่งข้าวชุดแรกกะกินข้าวแล้วก็มื้อบ่อยากมื้อก็อยู่นี้
นอนอยู่พุ่นเนาะ มีแต่ยามฟ้ายามฝนเราห่อไปพุ่นเนาะ
พุ่นแล้วอยู่ยามพลน่ะจังเพื่อเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนครัวให้ ไปเฮือนครัวให้เพราะได้ตั้งขี้พื้นขี้ไผ อยู่พุ่นให้ สิไปหนึ่งอยู่ไสฉันมีแต่ห้องน้ำมันบ่
ปลุกตูบมาแล้วก่อน
เออพูดตูบให้อันแล้ว
ปลุกตูบใส่ก่อนเนาะ
ตูบให้อันแล้ว
พี่น้องเนาะกะมื้ออื่นกะเกียม
มาเด้อป้าลุงเอ้ย
เฮ็ดให้ซีนหมูไว้ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะซีนหมูเนาะ
โย่
ซีนเอาไว้เข้าตู้ก่อนอย่ามามันนะ
จัด
อันนี้มักแอปเปิ้ลมักมังกรครบอยู่นี่เด้อ
เอาไปพุ่นแล้ว
จัดแจงเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ
ไปเอาได้ให้เพิ่นคนไปไว้ยัน ใส่ตู้เฮือนนั่นหมักไหม
โดย
เนาะ
แม่นเป็นแนวอยู่ได้กินเฮาก็ไว้พี่เฮ็ดกิน
เออเนี่ยกินนะเฮ็ดได้จะเอาไปโจมไปแต่งอยู่พุ่นนี่แต่เอาเครื่องหมักไหม้ไปพุ่น
โดยโดย
ไปไว้ ได้เบิดคุอย่างนี่ละว่าหมักไหม้
มันซื้อตามนี่นะมัน
เออนั่นแหละจังหวะมันได้แนวพอได้ใส่มันแนว นี่แหละ
ให้ตุ้ยจัดแจงเบิ่งกันแล้วเนาะ
มีหยังเหรออันนี้
ม่วงเฮ้ย
อ้าวม่วงหยัง
หวานหวานเพิ่นว่าสิมึงว่า
ม่วงสุกม่วงน้อย
และล่างใส่ก่อนเท่าไรได้นี่บ่แม่นง่ายได้นี่
มีแต่แนวแพง
แม่นแหล้วแม่นอยู่มีแต่แนวเพลงแต่กันซื้อชมเฮา
30,000นั่นเจ้าน่ะ
แดงแพงซุมื้อนี่พี่น้องเอ้ย
ซื้อชมเฮา มีนี่แหล
เครื่องขอ้งแพง
วซื้อได้ซำนี้นี่แหละเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นมันครบ
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ถ้วนให้อยู่ดีมีแฮง ค้ำคูณขึ้นเฮือนอยู่นอนเฮือนใส่ ปีใหม่อันนี้น่ะบ่แม่นหยังดอกมาปีใหม่
โดย
เอาอย่างคู่ขึ้นมาชั้นเข้าปีใหม่
โดยโดยเอาซะเนาะ
พ่อแม่เฮาพา
มีแต่ฝากแม่ตุ้ยและเบิ่งบาดนี้เนาะผมจะเอารถขึ้นไปส่งลุงจันทร์ก่อนบาดนี้แล้วก็สิไป
ไปได้บัดนี้เนาะ
หาเวียกหางานแล้วบาดนี้เนาะอยู่ไปก็ วิวบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาถ่าย บอนเพิ่นวิวขึ้นพุ่นแหละเนาะบอนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นติดตามรับชมอยู่เนาะ พุ่นละสิไปแถวพุ่นพุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปหาเงินหาคำพอได้น้ำมันลงให้ลงนาแล้วบัดนี้
โดย เอาซะเนาะ โอเคจะได้เป็นตุ้ยเด้อฝากเป็นตุ้ยเบิ่งนำทางนี้เด
เออโอ้เคสบายด
อเนาะ สบายดีีโดยโดยโดย
คำจักหน่อยสิเฮ็ดเป็นเฮ็ดน้ำกระปุ้นไว้ถ้าพาเขา
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีน้ำกระปุ่นน้ำแน่เนาะ
เฮ็ดน้ำกระปุ้นแหละมีกระปุ้นใส่
ของหมักแม่ตุ้ยเลยเนาะ
ของมักกับ
<laughs>
ให้ใส่ผ้าขาวผ้าน้ำให้มันดกมันหนา
โดยโดย
เคยมาแต่พ่อแต่แม่
โดยโดย
มีผ้าขาวผ้าน้ำมันมี
โดย กุกมักเดือยพี่น้องเอ้ย เนาะ จำแจ่วเมียงคักปะยังได้พี่น้องเนาะ <laughs> ยามนี่ แต่ว่าบุญกินบ่ได้พี่น้องเอ้ยอยากน้ำหมูจ่อยๆจะกินบ่ได้คาร่ำช่วงนี้เนาะ กระเพาะพี่น้องกินแล้วนึงก็ถือว่าเห็นผลลดเนาะ เอาสาวบุญก็ได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งตอนเช้าๆ ไปตลาดตะลีมาซื้อเครื่องหมักไหม้ ของอยู่ของกินเพื่อกาเกียมเนาะ ย่อพระเพนหรือว่าย่อพระเข่าให้ทาง ยาคูพี่น้องเอ้ยเพื่อทำบุญเฮือน ใส่บาตรหยาดน้ำเนาะก่อนจะขึ้นไปอยู่พี่น้องเอ้ยหลังจากหลายปีที่ผ่านมาเนาะ หลายผ่านหาปีพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วซะ เพื่อความสบายใจและอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ พาครอบครัวกันไปอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุขคนเด้อที่เข้ามาหับมาชมแล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ตลอดที่ผ่านมาเนาะเฮ็ดคลิปมากับพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะขอเป็นกำลังใจมาตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยปานีแม่เวียงคำที่สวยทาง ที่สดสวยทางกะโลเนาะหรือว่ากระเบื้องพี่น้องผู้เฮือนเนาะแล้วก็ทางอ้ายฮักซอยสีเนาะพอฮักพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ละเล็กผู้ละน้อยซอยกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจสดสวยทางมาบุญเด้อขอขอบคุณคุณหลายๆเด้อเนาะถ้าว่าบ่มีทุกทานผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ้ายใจดีก็ คือจงมีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ทางเอื้อยปานีแม่เวียงคำ จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขกายสุขใจเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อแม่เด้อเด้ออ้ายเด้อแล้วก็อ้ายเด้อเนาะแล้วก็ทางพ่อฮักจากทางต่างประเทศนำเด้อเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอให้ได้บุญส่วนกุศลในครั้งนี้กลับหาทั้ง ทุกท่านที่สวยๆทั้งมาบุญมา ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อสุขกายสุขใจในครอบในครัว ไปพี่น้องเอ้ยเนาะสาธุเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือกันเด้อ FC มาทุกท่านเนาะ ที่คอยเป็นกำลังใจล่ะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาช่องทาง YouTube บ่าวบุญ สาละวันเด้อขอบคุณหลายๆเนาะขอให้จงเจริญ ในหน้าที่การงานทุกประการเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะปีใหม่ปีเมืองที่เข้ามาแล้วขอให้อยู่เย็นเป็นสุขในครอบในครัวสุขกายสุขใจ เต็มปีใหม่สงกรานต์ก็ขอให้ระมัดระวังในเด้อพี่น้องเด้อเนาะในการดื่มมึนเมาเนาะให้มีสติในการเล่นพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง